อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านเคยหาอุบายสอนประชาชน ญาติมิตรเขาตายไป เป็นเปรตเป็นอะไรอย่างนี้นั่นเห็นไหมล่ะหาอุบายสอน เรื่องการทำบุญให้ทานอุทิศถึงเปรตถึงผีแล้วแถวบ้านนี่ไม่มีเหลือ คนล้มคนตาย เนี่ยมันอาจเป็นเปรตเป็นผีเลยนะว่า หาอุบายสอนท่านไม่บอกกงๆทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ คือพวกปรัตตุปชีวีเปรตเนี่ย คือเปรตมี23จำพวกนะ <coughs> จำพวกที่หนัก หนักมากคือจำพวกที่ผ่านจากนรกหลุมสุดท้ายขึ้นมา แล้วก็มาเป็นเปรตเนี่ยเปรตนี่เป็นประเภทที่หนักมากแต่เบากว่านรกหลุมสุดท้ายนะนรกหลุมสุดท้ายก็ว่าเบาแล้วแต่ว่ามาเป็นเปรต13จำพวกเปรตจำพวกแรกนี่หนักกว่าเพื่อนว่าเห็นไหมล่ะเป็น13จำพวก นี่จำพวกที่เป็นปรัตตุปชีวีเปรตนี่ เป็นจำพวกที่จะรับทายทานของ ญาติมิตรทั้งหลายได้ที่อย่างเราทำบุญให้ทานอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล้มผู้ตาย ก็คือประเภทนี้ได้รับ นอกจากนั้นไม่ได้รับท่านบอกได้อย่างชัดเจนในธรรม นี่เราทำบุญเจ้าที่ว่าเลิศเลิศอย่างนี้ ให้มันเห็นด้วยใจเจ้าของสิ เราไม่ต้องไปหาใครมาเป็นสักขีพยานนะก็อย่างที่ว่าพระสององค์มันเห็นไหมล่ะ พอมาเล่ากันฟังแล้วไหนผมไปทดลองดูเป็นยังไงว่า ไปได้เพียง2 คืนไปยังไงมาจะโอ้ยทนไม่ไหวเลยนั่นเห็นไหมล่ะนั่นอย่างนั้นแล้ว ค้านกันได้ยังไง มันก็เป็นอย่างนั้น ถ้าลงเป็นอย่างเดียวกันแล้วมันจะไปถามกันอะไร อันนี้ภาคปฏิบัตินี่เป็นภาคที่แน่นอนแม่นยำมากนะ เอาไปเจอตรงไหนอ๋อทันทีเลยแล้วไม่ต้องหาใครมาเป็นพยานนะ พอเจอก็ไปอ๋อเรื่อยเรื่อยเรื่อย เพราะนั่นจึงว่าพระพุทธเจ้าจะปฏิพานไปแล้วก็ตามยังทรงพระชนอยู่ก็ตามสิ่งเหล่านี้จะไม่ลบล้างความจริงของตัวไปได้แล้ว มียังไงมีอย่างนั้นเจอยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นตามเดิมพระเจ้านิพพานไปแล้วสิ่งเหล่านี้ก็มีอย่างนี้เจออย่างนี้นั่นก็เป็นอย่างนั้นแหละ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะ คนไม่มีวาสนา แล้ว ถึงอยู่ในแดนพุทธศาสนาก็ไม่ยอมรับนะ มันหักหนาหักแน่นอยู่นั่นนะ มันเป็นอยู่ในใจ